วันนี้ฝ้ายก็มายืนอยู่กับตัวเจ้า All New นะคะ Isuzu เป็นรุ่น Cab4S นะคะ ก็คือเป็นตัวเริ่มต้นเลยนะคะ รุ่นนี้ก็คือมาพร้อมกับกระจังหน้านะคะ เป็นแบบ Piano Black เลยนะคะ พร้อมล้อแม็กที่ลูกค้าเลือกเปลี่ยนนะคะ ด้านนี้เลย นะคะ สเปคที่ลูกค้าเปลี่ยนก็จะเป็น ล้อแม็กนะคะ 8.54 ลูกนะคะ ก็จะไม่ล้นซุ้มแล้วก็ไม่โดนด่านนะคะ แล้วก็ล้อแม็กลูกค้าเลือกสเปคเลือกลายได้เลยนะคะด้านนี้นะคะ ลูกค้าขอเปลี่ยน ส่วนรายละเอียดของแถมที่ฝ้ายอัปเดตลงไปในที่สอบถามข้อมูลมาสามารถเปลี่ยนแปลงได้ทั้งหมดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสเปคการจัดทรงนะคะ หรือว่าพวกมือเปิดโครเมียมรอบคันนะคะ ตัวนี้จะเป็นงานศูนย์แท้นะคะ ก็สั่งศูนย์มาเลยเบิกศูนย์เช่นเดียวกันนะคะ เลือกจัดทรงนะคะเป็นหน้า 2 หลัง 4.5 นะคะ สเปคสายคลีนคลีนแบบนี้นะคะ ลูกค้าสามารถแจ้งได้เลยนะคะ ส่วนล้อนะคะล้อบวกน็อตนะคะน็อตลูกค้าเลือกเป็นน็อตแท้เดิมโรงงานเลยนะคะ ก็จะแข็งแรงแล้วก็ทนทานด้วยนะคะเข้ากับตัวมือเปิดนะคะ ก็แต่งสไตล์คลีนนะคะ แล้วก็ฟิล์มนะคะ จะเป็นฟ้าใสนาโนเซรามิกนะคะ ของตัวนี้จะมีการรับประกันนะคะอยู่ที่ 5 ปีเลย ส่วนตัวโช้คนะคะเลือกเป็นของวินเนอร์นะคะ แกน 16 มิล ก็จะหนึบขึ้นนะคะ หรือว่าการให้ตัวของการขับเนี่ยสมรรถนะดีขึ้นเลยนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ สอบถามโปรโมชั่นไฟเข้ามาได้เลยนะคะ เป็นเบอร์ 0819966176 หรือทางเพจ Facebook นะคะ ช่องทางการติดต่อก็จะเป็นชื่อช่องเดียวกับ TikTok เลยค่ะ เป็นฝ้ายอีซูซุออนไลน์นะคะ ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้หรือต้องการชมตัวรถจริงนะคะฝ้ายประจำอยู่ที่สาขา2พี่น้องนะคะ จังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ หรือโทร 819966176 นะคะ วันนี้ลากันก่อนนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ